ใช่ไหม
ฮะ
อ่าพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
เอาสองสามหนึ่งฮึดฮึดฮึดจำฮึดเอาฮึดจำฮึดเอาฮึดจำฮึดเอาฮึดจำฮึดฮึด
อ๋อ
ฮึดฮึดจำฮึดเอา
โอ้ยไก
ฮึดจำ ลอกกันดิ
มีล็อกเว้ย
ปรากฏว่าสามรอบแล้วยังไม่มีใครทำแต้มได้เลยครับ
สามรอบแล้วยังไม่มีผลงานเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เลยครับ
รอบที่สี่มันต้องเฉียงไฟครับลงเลย อ้าวเดี๋ยวสลับรอบนี้สิบรอบถอยออกมานั่งเดี๋ยวชุดต่อไปทำงาน เอาละครับมหากรรมจิกท้ายเรือครับตอนนี้ครับ ด้านข้างนี้ก็มีครับช่างบ๊อบ นาบี พี่ช่างบิวอ้าวช่างบิวอยู่ด้านนี้หัวเรือก็มีครับหัวเรือ ปาน เอาด้านข้างนี้พี่วอนครับ พี่วอน มาร์คสุดหล่อบอกกันเนี่ยก่อนเอาท้ายเรือทำงานต่อครับ
เรียกว่า
โอ้ยลูกทัวร์อ้าวไม่ใช่ลูกทัวร์แล้วอ้าวโดนแล้วครับโปรหยัดโดนแล้ว โดนจนได้ครับโดนจนได้
กำลังตามแต้มนำอยู่นะครับ
อ้าวสองครับสองสองสามตอนนี้ครับคะแนน อ้าว
นี่ทีมไหนใครแต้มแล้วนะ
บางหยัดมอเล่กำลังนำอยู่นะครับ
หยัดมอเล่ครับ โดนครับรอบนี้
รอบนี้หยัดมอเล่
รอบที่สี่ครับโดนรอบที่สี่
ก็ได้ เช็คก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมอเล่ดู
ไม่หรอก
เหยื่อกูมีเยอะดิ กูลงใหม่ก็ได้ว่ะ
กูได้ปลาตั้งหลายตัว
สักถั่วสวนกูก็ไม่กลัวนี่
อันนี้เอาเหยื่อกูไปกินบายใจแล้วนะ
เออ โอ้ยยัดครับ แอคชั่นรัวขาดหลุดไปหนึ่งครับปลาได้แต่เหยื่อหลุดครับ กระมงมะพร้าวมงมะพร้าวตัวสวยเลย ไปไหนแล้วเอาดองด้วยแล้ว
เจ็บปากอยู่ไหนอ่ะ เช่นเออ ชัดชัด
เอาเฉียงไฟรอไว้ก่อนครับ ท่าน ต่อไป
ที่แปดที่แปดเยอะเลย แต่พี่ช่วยเยอะดิ เดือดเร่ง
โปรยัดโปรยัดถึงแล้วยังถึงแล้วยัง
โปรยัดโมเร่ครับ
โปรยัดโมเร่ครับ
เดียวกับมือเดียวตกน้ำเลยครับ
โอ้ โจโจ
อ้าวมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวได้ครับ
มองไม่เห็นมืดครับ มาแล้วยัง
ขึ้นมาแล้วคร
ขึ้นมาแล้วคั
โอ
บ
รับ้
ตัวใช้ได้
ติดตรงไหนยัน
โปรยัดเหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับดูหน่อย
ติดพุ่งอ่ะติดพุ่งอ่ะ
เหยื่อมังเล็บ
เหยื่ออะไรติดพุ่งอ่ะ
อ่ะ อ๋อเหยื่ออะไรเหยื่อช่วยของเพื่อนมาเล็กเดียวครับ ชัวแคสชัวแคส
เหยื่อจิกครับจิกของเพื่อนมัน
เนี่ยจิกจิกจิกของเพื่อนด้วยครับโอเคครับ